ชมดอกคูณสวยๆยามเช้า ที่บ้านลุงต้อยครับ นี่ดอกคูณ เอา สวยไหมล่ะ ดูดิ โอ้โห เป็นพุ่มเป็นพวง นี่ มีแต่ดอกคูณนะครับไม่มีเสียงแคน โอ้โห ดูสวยงาม เนี่ย ฝั่งอันนี้บ้าน ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ ก็มีต้นคูณ แล้วภาคอีสานนี่ ก็จะปลูกคูณไว้กันทุกบ้านนะ มากน้อย ดอกมันสวยอ่ะดอกคูณเนี่ย ชมเพลินๆครับชมเพลินๆครับ ดอกคูณ ยามเช้า มาเห็นไหม เอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย โอ้โห โอ้โหเป็นพุ่มเป็นพวงไปหมดเลย มีแต่ดอกไม่มีใบ มีแต่ดอก ใบไม่มี นี่มา เวลามันออกดอกใบมันก็จะร่วงหมด ออกไปยันยอดนู่น สวยๆไหม ดอกคูณดอกคูณ เสียงแคนไปหาฟังเอา เดี๋ยวบางทีลุง <laughs> หาเพลงเสียงแคนได้ ก็จะเอาเสียงแคนใส่เข้าไป ดอกคูณเสียงแคนไปหาเสียงแคนใส่ดีกว่าไหม สวยๆกันชมมันเพลินๆ ให้ย้อนแสงหน่อยดิ ถ่ายย้อนแสงหน่อยดิ พอได้ไหม ตอนนี้ประมาณ 7:30 โอ้โห ย้อนแสง มันก็มืดแต่ ย้อนแสงก็มืดแต่ มะม่วงก็ เขียวเสวย ก็ ออกลูกออกรวงงามมากงามมากงามมาก แก่แล้วกินได้แล้ว เขียวเสวยตอนนี้ คลิปนี้ก็ยาวสักแค่นี้ครับ 4-5 นาที ผมเดินไปนู่นหน่อย ให้มันได้สัก5 นาที ไปไหนไม่ดีที่ไป เบื่อนะทำ YouTube นี่ <laughs> 2 วันคลิปยังไม่มีจะลงเลย ต้องหาถ่ายสัพเพเหระไปเรื่อย ดูอะไรอีกอะ ให้มันครบ5 นาทีนะ ดูวัววัววัว นี่เขาเลี้ยงวัวไว้ ข้างบ้านเอาวัวมา ลงทุ่งนากินหญ้า โอ้ กี่นาทีแล้ว เอาละ5 นาทีนะ4 นาทีกว่าแล้ว มีนกด้วยนกด้วยกลางถนน วัวกินหญ้า ได้ละ5 นาที ขอบคุณครับ ที่รับชม ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ